โรงเรียนบ้านโป่งเปือย กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาไตรมิตรนวพัฒน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร นำโดยท่านผู้อำนวยการกี้ พรหมวงศ์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า คิว Model ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านโป่งเปือย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านโป่งเปือย ได้ดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า คิว Model ภายใต้การใช้หลักการ ห้า ร่วม ดังนี้ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมประเมิน และร่วมรับผิดชอบ ในการดำเนินงานตามนโยบายแรกเริ่ม โรงเรียนใช้สัญลักษณ์รูปดาว และประเมินตนเองตามกรอบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา อยู่ในระดับคุณภาพสีเหลือง โรงเรียนบ้านโป่งเปือย ได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบาย ห้า คิว Model ดังนี้ คิว หนึ่ง Quality Classroom ห้องเรียนคุณภาพ มีการจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย อุปกรณ์สื่อต่างๆ ได้จัดเป็นหมวดหมู่ ภายในห้องมีความปลอดภัย บรรยากาศปลอดโปร่ง แสงสว่างเพียงพอ มีการจัดตกแต่งสื่อ มีมุมประสบการณ์ช่วยส่งเสริมให้กระบวนการเรียนการสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยสร้างความใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา ตลอดจนเสริมสร้างความมีวินัยให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนมีความรู้สึกอบอุ่น และมีความสุขที่ได้มาโรงเรียน
นางสาวปิยาภรณ์ โคตุรพันธ์ ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ มีความสะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย มีมุมประสบการณ์ เอื้อต่อการเรียนรู้ เนื่องในงานวันครู ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คิว สอง Quality Teacher ครูคุณภาพ ครูปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเติบโตเต็มศักยภาพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทันยุค ทันเหตุการณ์ เตรียมการสอนตามตัวชี้วัดของหลักสูตร มีสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อสอดคล้องกับความสามารถของผู้เรียน มีการวัดประเมินผล เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ใส่ใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเพื่อพัฒนาวิชาชีพครูให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ มีบทบาทพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน วิชาชีพร่วมกับผู้บริหาร ผู้เกี่ยวข้องในสถานศึกษาชุมชนอย่างสร้างสรรค์
และได้รับรางวัลเนื่องในงานวันครู ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ นางดวงใจจำปา ได้รับรางวัลครูคุณภาพ ด้านการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในระดับห้องเรียน นางสุตานันท์ปางชาติ ได้รับรางวัลครูคุณภาพ ด้านการออกแบบและจัดการเรียนรู้ ยึดมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษา นางสาววีรนุช นาโศก ได้รับรางวัลครูคุณภาพ ด้านการประยุกต์รูปแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการกับทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ นายภานุวัฒน์ มุนทา ได้รับรางวัลครูคุณภาพ ด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ นางสาวอมรรัตน์ทองแก้ว ได้รับรางวัลครูคุณภาพ ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning
คิว สาม Quality Administrator ผู้บริหารคุณภาพ ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทันยุคทันเหตุการณ์ บริหารจัดการอาคารสถานที่ ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บริเวณโรงเรียนมีบรรยากาศร่มรื่น สวยงาม ปลอดโปร่ง ส่งเสริมและพัฒนาครู ผู้เรียน ให้ทันยุคทันเหตุการณ์และเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดระบบนิเทศภายในที่เข้มแข็ง บริหารจัดการการเงินและงบประมาณอย่างมีคุณภาพ และคุ้มค่า ดำเนินงานตามนโยบาย ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และสพฐ มีการประสานสัมพันธ์ความร่วมมือกับชุมชน และหน่วยงานอื่น
ผู้บริหารได้รับรางวัล ผู้บริหารสถานศึกษาคุณภาพ ด้านการส่งเสริมและพัฒนาครูและผู้เรียน เนื่องในงานวันครู ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คิว สี่ Quality School สถานศึกษาคุณภาพ โรงเรียนมีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้เกิดการเรียนรู้ มีความพร้อมในด้านทรัพยากร เทคโนโลยี งบประมาณ และทรัพยากรบุคคล สามารถจัดการศึกษาได้อย่างโดดเด่น มีเอกลักษณ์ ทั้งในด้านการบริหารจัดการ ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพสูงตามมาตรฐานที่กำหนด และได้รับการพัฒนาอย่างครบถ้วนทุกด้าน เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดระบบช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง สามารถจัดการศึกษาได้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน เป็นที่ชื่นชมของชุมชน รวมทั้งให้ความช่วยเหลือชุมชนและสถานศึกษาอื่นที่ใกล้เคียง
โรงเรียนบ้านป่งเปือย ได้รับรางวัลสถานศึกษาคุณภาพ ด้านนวัตกรรมการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนื่องในงานวันครู ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับดีเยี่ยม การนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเครือข่าย รางวัลระดับดี วิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีผลคะแนนโอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ มีคะแนนพัฒนาโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรลุเป้าหมายของเขตพื้นที่การศึกษา
คิว ห้า Quality Student นักเรียนคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และประพฤติปฏิบัติตนตามหลักสูตร ใฝ่เรียนรู้ มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ รักการทำงาน เน้นกระบวนการทำงานในระบบกลุ่ม มีความตระหนักและจิตสำนึกในการร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และรักษาทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น นอกจากนี้ นักเรียนยังมีคุณภาพทางการศึกษา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงกว่าเกณฑ์ มีความสามารถในการอ่าน การเขียน ตลอดจนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ได้อย่างมีเหตุผล สื่อความหมายได้ถูกต้อง มีสุขภาพกายแข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดี ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด มีสุนทรียภาพ และทักษะพัฒนาพื้นฐานด้านดนตรี กีฬา และศิลปะ สามารถปรับตัวให้อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างเป็นสุข สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ตามหลักสูตร
นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีศรีมุกดาหาร เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้า คน
โรงเรียนบ้านป่งเปือย ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์ รายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ ห้า คิว โมเดล เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ